สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ผลแนวทางฮานอยนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับ ก็เข้ามาเพียงเลขเด่นสามนะครับ แต่ตัวที่ผมฟันให้นะครับ ก็ไม่ได้มานะครับ ก็ต้องขอโทษอ่า เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ รอบฮานอยปกติอ่าไม่มาเลยนะครับ ส่วนรอบฮานอย วี พี นะครับ ก็เข้ามาอ่าสามตัวเลยนะครับสามตัวท่านใดที่เสี่ยงโชคอ่าซื้อโต๊ดหรือว่าซื้อกับเลขสามตัวไว้ก็น่าจะยังได้โชคกันอยู่นะครับ แนวทางฮานอยนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับเลขเด่นนะครับ ผมวางไว้ให้นะครับ เป็นสามและก็เก้านะครับ ตัวเจาะนะครับ เก้าสามนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าสี่ และเก้าเจ็ดนะครับ สามแปดนะครับ สามหนึ่งนะครับ สามหกนะครับ สามสี่นะครับ และสามศูนย์นะครับ รอบฮานอยพิเศษนะครับ ผมฟันสามให้นะครับ สองตัวนะครับ ฟันให้ เก้าสามนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสี่นะครับ สามหนึ่ง สามสี่และ สามศูนย์นะครับ สามตัวหกชุดนะครับ สี่เก้าสาม สี่เก้าหนึ่ง สี่เก้าสี่นะครับ สี่สามหนึ่ง สี่สามสี่ และ สี่สามศูนย์นะครับ รอบแนวทางฮานอย ปกตินะครับหรือ รอบ อ่ารัฐบาลเวียดนามนะครับ เลขเด่นนะครับ ผมวางไว้ สี่และก็เจ็ดนะครับ สองตัวนะครับเจาะไว้ให้ สี่สอง สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่ห้า และ สี่หกนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดสอง และเจ็ดสามนะครับ รอบฮานอยปกตินะครับ ผมฟันสีให้นะครับ สองตัวนะครับฟันให้ สี่สอง สี่ศูนย์ สี่เก้านะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสองนะครับ สามตัวหกชุดนะครับ ห้าสี่สอง ห้าสี่ศูนย์ ห้าสี่เก้า ห้าเจ็ดสี่ ห้าเจ็ดแปด และห้าเจ็ดสองนะครับ รอบฮานอย วี ไอ พี นะครับ ผมก็ยังวางให้อยู่นะครับ ก่อนได้ก็ตั้งใจว่าจะวางให้จนถึงสิ้นเดือนครับ ถ้าท่านใดยังอยากให้วางไปเรื่อยๆนะครับ ก็ confirm มากันเยอะๆนะครับ รอบ วี ไอ พี นะครับ เล็กเด่นนะครับ ผมวางให้นะครับ สอง แล้วก็ห้านะครับ ตัวเจาะนะครับ สองสี่นะครับ สองสามนะครับ สองหกนะครับ สองเจ็ดนะครับ และสองเก้านะครับ ห้าสี่นะครับ ห้าสามนะครับผม ห้าหกนะครับ ห้าศูนย์ และ และห้าเก้านะครับผมนะ รอบ วี ไอ พี นะครับ ผมฟันสองให้นะครับ สองตัวนะครับ เดี๋ยว ฟันให้ สองสี่ สองสาม สองหก ครับ ห้าสี่ ห้าสาม และห้าหกเลยนะครับ สามตัวสี่ชุดนะครับ เมื่อวานรอบ วี ไอ พี เราก็อ่าแตกสามตัวกันนะครับ สี่สองสี่นะครับ สี่สองสามนะครับ สี่สองหกนะครับ สี่ห้าสี่นะครับ สี่ห้าสามนะครับ และ สี่ห้าหกนะครับ ผมก็ขออวยพรนะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ โชคดีนะครับถูกหวยรวยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม